นะครับวันนี้ก็ จะพามาแบบบ้านๆวิถีบ้านๆนะครับเดี๋ยวเราจะมาเก็บ ดอกสโหน่นะครับช่วงเวลาเย็นๆนะครับ โอ้มาเลยนะครับ นี่คือสโหน่นะครับ เดี๋ยวเราไปเก็บกันนะครับไป <coughs> ลงยากนะครับชันจะกิ้งไหมเนี่ย เก็บสโหน่ครับนะครับ ครับดอกใหญ่มากเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเก็บเรื่อยๆนะครับ คือการเก็บนะครับสโหน่นี่นะครับมันจะเป็นหน้าหน้ามันนะครับหน้านี้ถึงจะมีสโหน่นะครับมีดอกสโหน่คือหน้าสโหน่นะครับ อ่านี่เดือน เดือนเดือนนี้สโหน่นะครับ มีดอกสโหน่เดือนนี้นะครับ ช่วงเดือนสิงหานะครับเดือนนี้สิงหานะครับ ดอกสโหน่พวงเบลเลอร์เลยครับ ดูดิพวงใหญ่ไหมครับ นี่นะเอาไปผัดได้นะครับหรือทำขนมอ่าขนมขนมโบราณได้ขนมขี้หนู นะครับที่ที่ผมเรียกคือขนมขี้หนูนะครับ หรือเอาไปผัดนะครับไปผัดจิ้มน้ำพริกนะครับอร่อยนะครับดอกสโหน่เนี่ยสุดยอดเลย วิถีชาวบ้านนะครับจริงๆแล้วนะครับ อ่านี่ ที่ผมเก็บนี่ก็สุพรรณนะครับบ้านผมเองนะครับ
Uh-oh.
พวงใหญ่มากเลย บอกว่า ในน้ำมีปลาในนามีข้าว แต่บนบกมี มีอะไรมี ดอกสโหน่นะครับ นี่นี่นี่นะครับเดี๋ยว จะไปทำนะครับว่าจะไปทำเมนูอะไรนะครับเดี๋ยวไปติดตามกันนะครับ เอาได้หมดเลยพวกเนี้ย ดาว
อืม
ไปนะครับ วันนี้เราก็ เอาแค่นี้ก่อนนะครับ ดูดินะครับได้บานเลยแป๊บเดียวนะครับ นะ ดอกสโหน่บ้านๆนะครับ ดอกสโหน่สุพรรณนะครับ นะ เพียบเลยนะครับ วิถีนะครับชีวิตของชาวบ้านนะครับ บ้านนอกนะครับ ที่สุพรรณบ้านผมนะครับ ดูดิสุดยอดนะครับไป กลับ